สวัสดีค่ะ มาต่อจาก อี พี แรกนะคะ อี พี หนึ่ง เพาะเมล็ดส้มค่ะ จะมาดูกันว่าหลังจากที่ผ่านมา เจ็ด วัน วันนี้วันที่ เจ็ด นะคะ จะงอกดีไหม มาดูด้วยกันค่ะ ยังไม่ได้เปิดนะคะ ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้แกะดูตั้งแต่วันนั้นนะคะ วันที่ทำคลิปอะค่ะ ตั้งแต่วันแรก คือยังไม่ได้เปิดดูเลย เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง จะงอกดีไหมงอกแล้ว มีใบที่หักด้วยนะคะ งอกดีเลย งอกเกือบทุกงอกทุกเม็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ มีสี่รากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงถุงดู ว่ากี่วันเขาถึงจะงอกขึ้นเป็นต้นนะคะ งอกทุกเม็ดเลยนะคะเนี่ย อืมเดี๋ยวเราเอาไปลองลงถุงดูเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ากี่วัน ถ้าลงถุงแล้วกี่วันถึงจะงอกขึ้นเป็นต้นนะคะ ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะนำเมล็ดนะคะ เม็ดส้ม ใส่ลงไปในกระถางที่เราใส่ดินเตรียมไว้นะคะ จะเป็นแก้วก็ได้ค่ะ เป็นถุง แล้วแต่ตามสะดวกนะคะ แต่อันนี้คือเป็นแก้วที่จากเรือใช้อะค่ะ เจาะ อย่าลืมเจาะก้นของกระถางด้วยนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเขี่ยนิดนึงนะคะ หาไม้หรือว่าเศษไม้อะไรก็ได้ค่ะ มาเขี่ยนิดนึง เขี่ยให้มันเป็นหลุมอะค่ะ เป็น จะได้วางเม็ดลงง่ายๆนะคะ รากเขาจะได้ไม่หัก เราจะเพาะใส่ในนี้ก่อน เดี๋ยวพอเขาโตอีกนิดนึงอาจจะแบบแยกออกไปใส่ ถุง เพาะชำอีก ทีนึงอะค่ะ ก็หยิบใส่ ระวัง รากเขาด้วยนะคะ รากเขาจะหัก วางแบบให้ไม่ให้เขา โยกไปโยกมา แค่ให้พยุงตัวเขาอยู่ในกระถางไม่ให้หล่นออกได้นะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราไปเอาดินมา คลุมหน้านิดนึง แล้วก็พรมน้ำนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเอาดินคลุมไปแล้วนิดนึง ไม่ต้องคลุมหนานะคะ ไม่ต้องใส่หนาจนทับเม็ดเขาเดี๋ยว เขาจะขึ้นลำบาก เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ น้ำฉีดเลย พรมน้ำค่ะ พรมน้ำ พรมให้ชุ่มๆ พอชุ่มๆนะคะ อ่าพอชุ่มเสร็จแล้วแล้วก็ ยกออกไปตั้งไว้ข้างนอกค่ะใน ไว้ข้างนอกแต่ว่าต้องเป็นในที่ร่มแบบแสง แสงไม่เยอะค่ะ ไม่ใช่แบบ แสงร้อนมากๆแดดร้อนมากๆอย่างเงี้ยกลางแดดเงี้ยค่ะเอาไว้ในที่รำไรก่อน เดี๋ยวพอให้เขารอให้เขาขึ้นต้น ตั้งต้นดีๆก่อนนะคะแล้วค่อยเอาออก ข้างนอกที่แดดจัดๆโอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็รอดูว่า เขาจะใช้เวลากี่วันในการงอกออกมาขึ้นมาเป็นต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ